สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราวิ่งใน mod Minecraft Venom กับ symbiote หลากสี มาดูกันซิว่าใน mod ตัวนี้นะคะ เจ้าของ mod เนี่ย เขาจะสร้าง Venom กับ symbiote ออกมาเป็นยังไง ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนดีกว่า นี่คือ symbiote สีฟ้า
อุ้ยน่ากินจุงทำไมสีเหมือนไอติมเลยอะ
มันกินไม่ได้ มันไม่ใช่ของกิน มันของแปลงร่าง เราสามารถเอาพวก item พวกนี้มาแปลงร่างได้นะ เราก็จะกลายเป็น Venom สีฟ้า มันไม่มีในหนังนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่า นี่เลยพี่เคนเดี๋ยวดูเขาแปลงร่าง
เออมีหนวดปลาหมึกงอกมาจากข้างหลังด้วย
<laughs> ดูลิ้นดิว้าว
โอ้โหนั่นลิ้นเหรอเนี่ย
วีนอมพันธุ์ใหม่
เอ้ยอย่ามากินพี่เคนนะ
<laughs> โอ้ตัวใหญ่กว่าพี่เคนเกือบครึ่งตัวเลยนะ
โอ้โห ยังกระเดือฮักโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
แถมกระโดดสูงแล้วก็ฟันแรงตีแรงซะด้วยนี่มีโล่ด้วยเอ้ยเปลี่ยนมือเป็นโล่ได้เห็นเปล่า
ว้าวเจ๋งจุงเบยโหดปะเนี่ยไหนต้องลองดีว่าโหดขนาดไหน
ก็โหดอยู่นะ แต่ว่าไม่ถึก <laughs> กระโดดสูงได้ด้วยนี่มีโล่ป้องกันด้วยนะเอาล่ะ
เฮ้ยมีขางอกมาจากหลังด้วย มาไหนลองเน่
มาลองดิ มาลองกันหน่อยดิมาลองของหน่อยลองของหน่อยเอามาเลยพี่เคนจัดมาแต่ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวตุยเพราะว่าค่าเลือดแบบมันไม่ค่อยจะไหวเฮ้ยตีไม่เข้า ตีไม่โดน ตีไม่เข้า
โอ้ถึกถึกถึก
ถึกเป็นไงล่ะ
โอ้โหของเขาดี
แต่เข้านะเข้านะถ้าไม่ยกโลกก็เข้าอยู่นะเอ้ยนี่ทดสอบความถึก
อ้าวเฮ้ย <laughs> นี่นายเป็นวีนอมจริงมะเนี่ย
มีน้ำจริงๆดินี่ ปล่อยหางปลาหมึกได้ด้วยเห็นเปล่า
มีแขนงอกด้วย
เอาปลาหมึกมาจิ้มได้ด้วย ถ้าเรามองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรามีอาวุธเป็นปลายแหลมปลาหมึกอะนะ
ว้าวโหดจริงทีเดียวตุยเลย
แล้วมันเป็นท่ากัดนะ มาลองดูอีกทีอุ้ยนะโอ้โหเกือบตุย โอ้ท่ากินก็รุนแรงอะนี่ท่ากัดด้านหน้าเป็นไงล่ะ
โอ้โห เขมือบเข้าไปทั้งตัว
นี่แบบว่าวีน่ามันต้องกินอยู่แล้วอะนะ ว่ารสชาติใช้ได้อะไรเมื่อกี้ ต่อไปจะเป็น symbiote โดรนค่ะ ก็คือสามารถสอดส่องได้นะ
ฮะไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้สอดส่องไง
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยแมงสาบมา
นี่ ลูกน้องเขาเองลูกน้องเขาเองไม่ใช่แมงสาบ
เฮ้ยแมงสาบตัวจิ๊ดเดียวนี่นะนี่นะ
มันคือ symbiote
ไปเลยนะจะแมงสาบต่างดาวนี่นะ
อย่าไล่นั้น อย่าตีนั้น
นี่นะนี่นะตัวนี้ไส้จะแมงสาบบ้า
เอ้ย น้องเป็นกล้องวงจรปิดของเขาอย่าโดนนั้น <laughs> บังหน้าจอ
อุ้ยสยองจุงเบย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ กลัวละครับ
พี่เคนเดี๋ยวเราไปดู symbiote หลากสีกันดีกว่า มันก็จะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงอะนะ เรามาเริ่มอันแรกกันก่อน อันนี้ก็คือจะเป็น original เนาะ เป็น symbiote สีดำนี่เราสามารถแปลงร่างเป็นเจ้า symbiote ได้ด้วย
เอ้าอ้อมไก่ล่างเป็นปลาหมึกไปแล้ว
แล้วก็จะมีความสามารถในการโจมตีแรงเนาะ เฮ้ยมันเหมือนแมงมุมเลยนะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เหมือนในหนังเลยดูดิเราก็เข้าสิงได้
เอ้ยจะทำอะไรอ๋อ เฮ้ยพี่เคนโดนสิง
เข้าสิงพี่เคนได้ด้วยนี่
เอ้ยปล่อยพี่เคนไว้นะโอ้โห
กลายเป็นเวนอมสีดำแล้ว
ทำไมอยู่ดีก็ไม่เป็นตัวของตัวเองงั้นน่ะเอ้ยช่วยด้วยครับ
มองอะไรไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
นั่นคือพลังของ symbiote จริงไงล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยเกือบไป
ออกก็ได้ไม่อยากจะสิงร่างอยู่นานนักหรอกนะ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ห่างๆกันบ้างก็ดีนะตัวติดกันเหลือเกินช่วงนี้ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่เอาอะติดกันแบบนี้
แล้วก็สามารถสิงสัตว์ได้อย่างเช่นน้องวัว วัววัวเจ้าวัวกลายเป็นวีนอมคาว
เฮ้ยแลบลิ้นด้วย
อ๋อลิ้นยาวนะเรานะก็จะมีความสามารถในการโจมตีแรงเนาะเพราะว่ามันเป็นตัว symbiote สีดำมานะโอเคปล่อยกันปล่อยกันแล้วก็ลองสิงเจ้า creeper ดูดิเฮ้ยสิงเจ้า creeper
เฮ้ยมีปากอยู่ที่พุงด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมีฟันกับลิ้นอยู่ที่พุงเฮ้ย้
โอ ย TNT นี่นะ
ปล่อยระเบิดTNT ได้ด้วยถ้าไม่ตายเป็นไงล่ะ
โอ้โห กระจุย
เห็นแล้วหดหูเหลือเกิน
รุนแรงเหลือเกิน
โอ้ดูลิ้นดิดูลิ้นลิ้นออกมาตรงกลางพุงด้วยนะกลางลำตัวมีลิ้นด้วยเฮ้ยมันเป็นเวนอมจริงๆเหรอเนี่ยแล้วสิงใครนะสิงเจ้าหมูอุดๆละกันลองสิงเจ้าหมูก็ได้เหมือนกันเฮ้ยดูหน้ามันดิ
ใครก็เป็นมีนอมได้
หน้ามันกลายเป็นวีนอมไปแล้วสิงได้แค่บางตัวนะตอนเนี้ย
แต่หน้ามันมึนมากเลยนะ
เฮ้ยแต่เจ้าหมูมันก็ตีแรงนะเห็นเปล่าโจมตีแรงกันแต่ลองสิงเจ้าไอ้นี่ดีกว่าโกเลมฟิวเวบ
อ้าวเฮ้ยคุณโกเลม
เฮ้ย โกเลมกลายเป็นวีนอมโกเลม
เฮ้ยนมกระดิกได้
เอ้ยหน้าอกกระดิกได้
<laughs> น่าเกลียดมากเลย
เพราะมันกระดิกหน้าอกได้
เป็นนักเล่นกล้ามหรือไง
แต่ลองตีกับเจ้าฮัตตี้ตีโอ้ กาป้องกันด้วยนะแถมตีแรงอีกต่างหาก
เป็นคุณโกเลมมาเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าโกเลมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจ้าหมาป่าบ้างดีกว่านี่เข้าสิงร่างหมาป่าแล้ว
โอ้ลูกหมาก็ไม่เว้น ทำไมตาเศร้างั้นน่ะ
น่าดิทำไมตาน้องเศร้าเศร้า
โอ้น่าสงสารจุงเบยน้องไม่อยากเป็นเวนอมนี่อ้าว
แต่น้องพร้อมบวกนะพร้อมบวกมากเลยนี่ดูลิ้นนะก่อนลิ้นยาวมาเข้าสิงผึ้งดิเฮ้ยอย่าเพิ่งบินหนีดิกรรมการ
บินเลยทีเดียว อย่าพองนะว่าของที่บินได้ก็สิงได้หรอ
ใช่อย่างเช่นผึ้งเราก็จะมีว่ามีความสามารถในการบินได้นะ slow flying นะ
โอ้โหไฮโซจุงเบย
แถมเรายังตีแรงอีกต่างหากเราจัดการเจ้าฮัตดินี่สองทีนี่นี่นะก็ 3-4 ทีมันก็ตุยนะ
เจ้าฮัทตายไม่รู้ตัว
โอเคลองสิงม้าดิเหมือนในหนัง สิงม้าได้เฮ้ยนี่มันม้านิลมังกรนี่นะ
เฮ้ยลิ้นห้อยด้วย
กลายเป็นม้านิลมังกรไปแล้วนี่
โอ้โหวิ่งเร็ว
ม้าก็ไฟได้ไงล่ะ speed speed
วิ่งเร็วตีแรงโอ้โหสุดยอด
วิ่งเร็วตีแรงถูกต้องแล้วนี่ไงเทลเปล่าแล้วก็เดี๋ยวสิงตัวอื่นดีกว่านะมันยังมีตัวอื่นที่เราจะสิงได้ สิงน้องไก่ลองน้องไก่ดูเฮ้ยมันสิงไก่ได้
เฮ้ยตัวนิดเดียว
เอ้ยทำไมน้องไก่กลายเป็นเวนอมไปแล้วอ่ะดูดิเฮ้ยนี่ slow flying
โอ้ไก่ดุไก่ดุ
ว้า ไก่จิกไก่จิก
โอ้ยจิกตาแตกเลย
ถือว่าเป็นไก่ที่โหดอยู่นะ เราจะลองเปลี่ยนสีกันบ้างดีกว่าเนาะ มันยังเหลือสีขาวกับสีแดงอยู่นะ เรามาลองสีอื่นกันบ้างดีกว่า Symbiote มันก็จะมีหลายประเภทหลายสีหลายแบบอะนะ
เฮ้ยไอเป็นตัวปีกแล้ว
ใช่นะเป็น symbiote สีขาว
อย่าบอกนะว่าเอ้ยอย่าเข้ามา
จะสิงพี่เคนชูเวฟ เฮ้ยสิงพี่เคนแล้ว
นั่นไง ช่วยด้วยครับโดนอีกแล้วครับ
ตัวสีขาวก็สวยนะ แต่เขาว่าตัวสีดำมันดูแบบทรงพลังมีพลังมากกว่าเยอะเลย
โอ้ย เอาตัวพี่เกณฑ์คืนมานะ
ไม่อยากจะเข้าสิงหรอก แต่เข้าสิงเจ้าน้องวัวดิ โอ้รวมร่างกับน้องวัวไปแล้ว
โอ้โหวัวขาวก็มา
โอ้โห ดูดิ เฮ้ย เป็นลายวัวนมเลยอะอยู่ดีๆก็กลายเป็นวัวนมขาวดำเฉย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองสิงเจ้า creeper เหมือนเดิมนะ เฮ้ย กลายเป็น creeper Venom ขาว
วินนอมซุปเปอร์ฮีโร่ ระเบิดอีกแล้ว
แทนตัวสีขาวเลยนะ โอเค เหมือนเดิมสิงน้องหมูดิ เฮ้ย น้องหมูก็เป็น Venom สีขาว แตกต่างกันที่สี แต่ว่าความสามารถของเขาก็แตกต่างด้วยนะ
เสียดายนะขาดอีกสีนึงแล้วครบขบวนการ5สีละ
ใช่ นี่ดูโกเลมซะก่อนด้วย <laughs> กระดิกหน้าอกได้ด้วย
กระดิกนมอีกแล้ว นักเรียนจุงเบย
นี่สามารถจะเขย่าซิกแพคได้ด้วยนะ โอ้ ดูสินั่นเจ้าหมาป่าเราลองสิงร่างมันดูดิ รวมร่างกับน้องหมาป่าเดี๋ยวนะ หน้าไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่นะ
ขาวเหมือนเดิม
<laughs> ตัวมันขาวมากเลยแล้วเจ้าผึ้งล่ะ โอ้โห กลายเป็นผึ้งหิมะไปแล้ว กลายเป็น snow bee ไปแล้ว
สวยไปอีกแบบนะขาวจั่วเลย
ดูไปก็เหมือนเกตนะ แล้วถ้าเป็นเจ้าม้าน้อยล่ะ ลองสิงม้านี่ <laughs> ม้าหรือมังกรเนี่ย มังกรหิมะหรือเปล่าเนี่ยโอ้ดูดิ <laughs> แล้วเจ้าไก่กุ๊กกุ๊กล่ะ
ไอ้ขาวขาวปกตินึกว่าขาวอยู่แล้วนี่นะ
กลายเป็นเจ้าไก่ snow ไปแล้วดูดิ แล้วก็ต่อไปจะเหลือ symbiote สีแดงนะคะ เอาล่ะ ลองดูดิ โอ้ย symbiote สีแดงเหรอ เฮ้ยเท่ดีนะเนี่ย เหมือนเดดพูลเลย
เอ้ยอย่านะนั่นไงไม่ทันแล้ว
ลองสิงร่างนี้ กลายเป็นเดดพูลไปละ
เอ้ยพี่เกณฑ์โดนสีแล้วอันนี้เป็นวินนอมสีแดงเป็นคาเนต
ตอนนี้ก็จะแบบว่าวิ่งเร็วเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบประเภทวิ่งเร็วอะนะ ลองสิงเจ้าวัวน้อยดิ เฮ้ยวัววิ่งเร็วว้าวว้าวิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยกลายเป็น devil ไปแล้วเห็นป่ะวัวตัวแดงแป๊ดเลยอะ
สายพันธุ์โหด
ใช่โหดมาก แล้วก็ creeper สีแดง <laughs> creeper วิ่งเร็วได้แล้วนะ
อุ้ยสีนี้สวย
เห็นเปล่าวิ่งพุดปราดเลยนี่ ปล่อยTNT ท่าไม้ตายด้วย
โอ้โหสุดยอด
ความสามารถก็จะแตกต่างกันออกไปเลยนะ ลองสิงเจ้าหมูดิ สิงเจ้าหมูอุดอุดโอ้โห หมูก็วิ่งเร็วได้เป็นไงล่ะ เท่เปล่า แล้วก็นี่เลย ลองสิงเจ้าโกเลมดู โกเลมกลายเป็นเวนอมสีแดง เฮ้ย มีเกราะป้องกันวิ่งเร็วด้วย โกเลมวิ่งเร็วได้แล้ว
แล้วก็กระดิกหน้าอกเหมือนเดิม
นี่ไงเท่เปล่านี่น้องหมาป่า อ๋อปังก็วิ่งเร็วอยู่แล้วอะนะ
ว้าวหมาดุหมาสีแดง
กลายเป็นหมา devil ไปแล้วดูดิ ตาดิ ตาละห้อยมากเลย แล้วก็น้องผึ้งอีกรอบแล้วกันเนาะเอ้ยอย่าเพิ่งหนีเอ้ยขอสิงร่างหน่อย ขอรวมร่างหน่อย นี่ น้องผึ้งเวนอมสีแดง โอ้ น้องผึ้งบินได้เร็วขึ้นด้วย
อุตส่าห์หนีแล้วยังไม่รอดนะ
ไม่รอดหรอกเราไวกว่า <laughs> แล้วก็แปลงร่างรวมร่างกับน้องม้า โอ้โห เวนอมสีแดง โอ้โห <laughs> ในร่างน้องม้าแดงนะ ว้าอย่างเท่ แล้วก็เจ้ากุ๊กไก่ลองสิงดิโอ้ดูสิไก่แดง
เฮ้ยไก่แดงนี่เราต้องจับไปย่างกินพี่เคนชอบกินไก่แดง
ไก่ Nether ไม่ใช่แล้วนะหมูแดง นี่มันไก่จากใน Nether เลยนะ มาจากเวนอมเลยนะ ไก่ก็วิ่งเร็วปุ๊ดปรัดโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของเวนอมไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบเวนอมในเวอร์ชันแปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย